สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ F1 Apex Talk วันนี้เราจะไม่ใช่แค่สรุปผลการแข่งเฉยๆ เหมือนวันอื่นนะครับ แต่เราจะย้อนกลับไปในค่ำคืนหนึ่งที่สำคัญที่สุดของโลก F1 ในยุคนี้ ค่ำคืนที่ Yas Marina อาบูดาบี ปี สองพันยี่สิบห้า วันที่ไฟแดง ห้า ดวงดับลง แล้วโลกทั้งใบได้แชมป์โลกคนใหม่ ชื่อว่า Lando Norris ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว มานั่งย้อนเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันครับ ก่อน race จะเริ่มบรรยากาศมันโคตรตึงเลยครับ แต้มระหว่าง Norris แม็กซ์และ Piastri มันใกล้กันจนหายใจไม่ทั่วท้อง ทุกคนรู้ว่าอาบูดาบีไม่ใช่แค่ race ปิดฤดูกาลแบบสวยๆ แต่มันคือสนามตัดสินชะตาของสงครามทั้งปี ฝั่งแมคคาเลนในโรงรถสีส้มมะละกอ ไม่มีใครยิ้มแบบสบายๆ เหมือนวันปกติ นี่คือวันที่ทีมทั้งโรงงานรอคอยกันมาหลายปี รอวันที่จะเห็น Lando Norris เด็กที่เข้ามาในฐานะดาวรุ่งขี้เล่น กลายเป็น world champion ตัวจริง อีกฝั่งคือ Red Bull Max Verstappen แชมป์โลกหลายสมัย ที่เคยทำให้ทั้งปีดูเหมือนเดาทางได้ง่าย ปีนี้กลับต้องกลายเป็นฝ่ายไล่ตาม เป็นคนที่ต้อง comeback จากช่วงต้นปีที่ทุกอย่างไม่เข้าทาง จนลากเกมลุ้นแชมป์มาถึงสนามสุดท้ายได้สำเร็จ แค่ภาพรวมก่อนสตาร์ทก็รู้แล้วว่า race นี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ไฟแดง ห้า ดวงดับลง รถพุ่งออกจาก grid แม็กซ์ออกตัวแบบโคตรคม รักษาตำแหน่งผู้นำได้ แมคคาเรนสองคันอย่าง Norris กับ Piastri ตามมาแบบไม่ห่าง ทุกอย่างดูเหมือนสูตรเดิมของ F1 ยุคใหม่ Red Bull นำแมคคาเรนไล่ แต่ความต่างของวันนี้คือ ตำแหน่งที่ทุกคนจับตามองจริง ๆ ไม่ใช่แค่ที่ หนึ่ง แต่คือตำแหน่งของ Norris เพราะถ้าเขาสะดุดเพียงนิดเดียว แชมป์โลกทั้งปีหลุดมือทันที ตั้งแต่รอบแรก ๆ เราจะเห็นเลยว่า Norris ไม่ได้ขับแบบบ้าเลือด ไม่ได้ฝืน ไม่ได้พยายามแซงโดยไม่จำเป็น เขาขับเหมือนคนที่รู้ว่าทุกอย่างมันอยู่ในมือเราแล้ว หน้าที่ของเขาคือไม่ทำให้มันหลุดออกไปเท่านั้นเอง แม็กซ์ด้านหน้าขับเต็มเหมือนทุก race ในชีวิต เป้าหมายของเขาง่ายมาก ชนะ race ให้ได้ก่อน ค่อยไปลุ้นว่าคะแนนรวมจะเท่าไหร่ทีหลัง ในขณะที่ Piastri อยู่ข้างหน้า Norris ก็ไม่ได้ขับแบบเปิดทางให้ ยังคงกด pace ตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะอย่าลืมว่าทั้งปีนี้ Piastri ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ด้วยเหมือนกัน ภาพในช่วงกลาง race เลยกลายเป็น Red Bull นำตามด้วยแมคคาเรนสองคัน และทุกสายตาทั้งโลกไม่ได้ถามว่าใครจะชนะ race นี้ แต่ถามว่าอันดับแบบนี้แชมป์โลกเป็นของใคร ระหว่าง race นักพากย์ก็พยายามช่วยแฟนๆ คิดเลขกันบนอากาศ ถ้า Norris อยู่อันดับ สาม แบบนี้ โอเค เขายังเป็นแชมป์ ถ้าแม็กชนะและ Piastri ขยับอะไรขึ้นมา แต้มจะเปลี่ยนยังไง มันเป็น race ที่ทั้งคนดูทั้งทีม ทั้งนักขับ ไม่ได้สู้แค่กับโค้งในสนาม แต่ต้องสู้กับตัวเลขบนกระดานคะแนนไปพร้อม ๆ กันด้วย ช่วง pit stop เองก็สำคัญ ทุกการเข้า pit ของแมคคาเลนคือการตัดสินใจที่ห้ามพลาด ทีมต้อง balance ระหว่างการตามแม็กซ์ให้ทัน กับการไม่ทำให้ Norris ตกไปอยู่ในตำแหน่งเสี่ยง บอกเลยว่าฝั่งผนัง pit wall ของแมคคาเลนนี่เหงื่อแตกไม่แพ้นักขับในรถแน่นอน สุดท้ายเกมมันนิ่งลงในช่วงท้าย race แม็กซ์นำอยู่ข้างหน้าอย่างสบาย Piastri ยังอยู่ในที่ สอง และ Norris วิ่งอยู่ในที่ สาม สาม อย่างเหนียวแน่น ตรงนั้นแหละครับ มันคือจุดที่ทั้งโลกเริ่มเข้าใจพร้อมกันว่า ถ้าไม่มีอะไรพัง ถ้าไม่มีใครทำพลาด ถ้าไม่มี safety car ดราม่าโผล่มา Lando Norris กำลังจะเป็นแชมป์โลก จนกระทั่งธงตาหมากรุกโบกขึ้น max verstappen รับชัยชนะที่อาบูดาบีไปอย่างสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่ง race ที่เขาแสดงให้เห็นว่าตัวเองยังคงเป็นแม็กซ์คนเดิม เร็ว คม ไม่ปล่อยโอกาสหลุดมือ แต่ในวันเดียวกันนั้น คนที่ได้สิ่งที่ใหญ่กว่าชัยชนะในสนาม คือคนที่อยู่ข้างหลังเขาอีก สอง คัน Oscar Piastri เข้าเส้นชัยในอันดับ สอง และ Lando Norris เข้าเส้นชัยอย่างเงียบๆในอันดับ สาม แต่เป็นอันดับ สาม ที่เสียงดังที่สุดในชีวิตของเขา เพราะตำแหน่งที่ สาม วันนี้ แปลว่า World Champion หลังจากรถจอดนิ่ง เสียงแรกที่เราได้ยินจากวิทยุของ Norris ไม่ใช่คำพูดเท่ๆ แต่เป็นเสียงหายใจที่สั่น และเสียงตะโกนแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ มันเป็นเสียงของคนที่ในช่วงต้นปีนี้ เคยสงสัยตัวเอง เคยคิดว่า หรือจริง ๆ แล้วเรายังไม่พอ Lando Norris สารภาพหลัง race ว่าช่วงต้นฤดูกาลเขาเสียความเชื่อมั่นไปเล็กน้อย เขารู้สึกว่าแม้รถจะดีขึ้น แต่เขาเองก็ยังทำผิดพลาดอยู่หลายครั้ง มี race ที่เขาคิดว่าตัวเองทำเสียหายให้ทีมมากเกินไป เขาบอกว่าตัวเองเป็นคนที่คิดมาก และหลายครั้งโทษตัวเองหนักกว่าที่สถานการณ์จริงมันควรจะเป็นด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาพูดต่อมานี่แหละครับ ที่สวยมาก เขาบอกว่าแมคคาเลนไม่เคยหยุดเชื่อในตัวเขาเลย ทีมงานในโรงงาน ทีมงานใน pit ทุกคนยังมองว่า Norris คือคนที่จะพาทีมขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ เขาเลยรู้สึกว่าถ้าเขายังไม่เชื่อในตัวเอง มันเหมือนเขากำลังทรยศต่อความเชื่อของทุกคนในทีม พอเข้าใจแบบนี้เขาเลยเริ่มเปลี่ยนมุมมองตัวเอง จากคนที่กลัวพลาด กลายเป็นคนที่รู้ว่า โอเค เราไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะเก็บทุก race ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ช่วงกลางฤดูกาลคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ผลการแข่งขันเริ่มนิ่งขึ้น เขาเริ่มทำแต้มได้ต่อเนื่อง เริ่มมีเกมที่เขาปิด job ได้แบบมือแชมป์ไม่ใช่แค่เด็กเร็วคนหนึ่งอีกต่อไป และวันนี้ที่อาบูดาบีมันเลยกลายเป็นภาคสุดท้ายของปีที่โคตรลงล็อก ในอีกฝั่งหนึ่งของ parc fermé max verstappen ลงจากรถในฐานะผู้ชนะ race แต่ไม่ใช่แชมป์โลกปีนี้ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิด อาจจะพูดอะไรแรงๆออกมา แต่แม็กซ์ให้สัมภาษณ์หลังแข่งแบบโคตรเท่และโคตรแมน เขาพูดประมาณว่า แม้จะพลาดแชมป์ไปแค่ สอง แต้ม แต่เขาภูมิใจมากกับการ comeback ในปีนี้ เขายอมรับตรงๆว่า ช่วงต้นฤดูกาล Red Bull ไม่ได้อยู่ในจุดที่เคยอยู่ รถไม่ได้เร็วเหมือนยุคก่อน มี race ที่ต้องลำบาก ต้องไล่แซง ต้องหาวิธีเอาตัวรอดจากรถที่ยังไม่ลงตัว แต่ครึ่งหลังของปีทีมพัฒนาได้มหาศาล จนเขาสามารถลากคะแนนตัวเองกลับมา จนมีโอกาสลุ้นแชมป์ในสนามสุดท้ายที่อาบูดาบี และที่สำคัญ แม็กซ์กล่าวชื่นชม Norris อย่างเปิดใจว่า Lando Norris ทำปีนี้ออกมาได้ยอดเยี่ยม และสมควรได้แชมป์โลกอย่างแท้จริง คำพูดนี้ไม่ได้ทำให้แม็กซ์ดูเล็กลงเลย แต่กลับทำให้ภาพของเขาใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำ เพราะนี่คือคนที่เคยครองโลก F1 มาแล้วหลายปี แต่ยังกล้าพูดว่า ปีนี้ไม่ใช่ปีของผม ปีนี้เป็นปีของ Norris นี่แหละครับ เสน่ห์ของ F1 มันไม่ได้มีแค่คนที่ชนะ แต่มันมี character ของคนที่ยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยศักดิ์ศรีเหมือนกัน พอเรามองข้ามแม็กซ์กับ Norris ออกไป เรามองภาพกว้างของทั้ง grid ในปีนี้ มันยิ่งทำให้แชมป์ของ Norris ดูหนักแน่นขึ้นไปอีก ฝั่ง ferrari นี่คือปีที่ดีกว่าหลายปีที่ผ่านมา แต่ในสายตาของทีมเองยังไม่ดีพอ charles leclerc พูดตรงๆเลยว่า การจบอันดับ สอง ในประเภททีมผู้สร้าง มันไม่ดีพอสำหรับ ferrari เขายอมรับว่าฤดูกาลนี้ทีมพัฒนารถได้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีช่วงที่รถแข่งได้ มีลุ้นโพเดียม แต่ในหัวของเขาและแฟนๆ ferrari ทั่วโลก เป้าหมายไม่เคยเปลี่ยน ferrari ต้องการแชมป์เท่านั้น lewis hamilton ที่ย้ายมาอยู่กับ ferrari ก็พูดในโทนคล้ายๆกัน เขาบอกว่า ferrari สมควรได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ แต่ความจริงคือรถยังไม่นิ่ง เขาโดนตกรอบ qualify หนึ่งซ้ำๆ หลายสนามเขาขับได้ดีเท่าที่คนหนึ่งจะทำได้แล้ว แต่รถมันยังไปไม่ถึงระดับที่เขาอยากให้เป็น leclerc เองก็มี race ที่ต้องเสี่ยงสุดตัวกับ setup รถ อย่างการเลือกทาง setup ที่โคตรกล้าในบางสนาม แล้วลากมันขึ้นมาจบในตำแหน่งที่ ห้า ได้แบบเฉียดตาย มันสะท้อนชัดว่า ferrari ปีนี้อยู่ในโหมดพยายามทุกทาง แต่ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ทั้งหมดนี้พอมาเทียบกับแมคคาเรนมันเลยยิ่งชัดว่าปีนี้แมคคาเรนไม่ได้แค่เร็ว แต่ลงล็อกในแบบที่ ferrari ยังไปไม่ถึง ฝั่ง Mercedes จอร์จ รัสเซลก็พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า ในอาบูดาบีปีนี้ อะไรที่สูงกว่าตำแหน่งที่ สี่ มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก เขารู้ ทีมรู้ ว่ารถ Mercedes ดีขึ้นกว่าปีก่อนๆก็จริง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นไปสู้กับแมคคาเรนหรือ Red Bull ได้แบบจังๆ เป้าหมายของเขาใน race คือการบริหารยางให้ดี หาจังหวะฉกแต้มถ้ามีใครพลาด ไม่ใช่การไล่ล่าโพเดียมแบบชนหัวตาราง มันเป็นคำพูดที่สะท้อนความจริงได้ดีมาก ว่าแม้ทีมใหญ่อย่าง Mercedes จะพัฒนาขึ้น แต่ในเชิงศักยภาพ พวกเขายังต้องมองขึ้นไปหาแมคคาเรนอยู่ดี เมื่อเราเอาคำพูดของทุกทีมมาวางรวมกัน ทั้ง ferrari ที่บอกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ Mercedes ที่บอกว่าเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น Red Bull ที่บอกว่าเราภูมิใจใน comeback แต่ปีนี้แมคคาเรนทำได้ดีกว่า มันเหมือนมีเสียงเดียวกันที่ดังขึ้นมาจากทุกมุมของ paddock ว่า ปีนี้มันคือปีของ Lando Norris และแมคคาเรนจริงๆ Norris ไม่ได้คว้าแชมป์โลกในปีที่ทุกคนแย่ แต่คว้าในปีที่แม็กซ์ comeback เต็มที่ Piastri เล่นงานทั้งปี ferrari พยายามสุดตัว Mercedes ดิ้นสุดแรง และทีมอื่นๆ ต่างพยายามอุดรอยรั่วของตัวเองกันเต็มที่ แชมป์โลกปีนี้เลยมีน้ำหนักมากกว่าตัวเลขบนกระดานคะแนนอีกเยอะ สำหรับแฟน F1 ภาพที่สวยที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ตอนที่ Norris ยืนอยู่บนโพเดียมที่อาบูดาบี แต่คือภาพไทม์ไลน์ทั้งหมดของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา จากเด็กที่ถูกมองว่า ไอ้หมอนี่ตลกดีมุกเยอะ เป็นสตรีมเมอร์ เป็นเด็กทีมวิทยุที่คุยสนุก เหมือนจะไม่ค่อยซีเรียสกับอะไร ค่อยๆ โตมาเป็นคนที่เก็บแรงกดดันไว้ข้างในเยอะมาก เจอการพลาดโพเดียมที่เคยคิดว่าควรจะได้ เจอจังหวะที่รถดีแต่ตัวเองพลาด เจอเสียงวิจารณ์ที่พูดกันว่าอาจจะไม่ใช่วัสดุแชมป์โลก และวันนี้เขายืนอยู่ในฐานะ Lando Norris Formula One World Champion ไม่ใช่เพราะเขาเกิดมาพร้อมรถที่ดีที่สุดเสมอไป แต่เพราะเขาไม่หยุดพัฒนา ไม่ยอมแพ้ตอนที่ตัวเองเริ่มไม่เชื่อตัวเอง เชื่อในทีม และที่สำคัญทีมก็ไม่เคยเลิกเชื่อในตัวเขา ปี สองพันยี่สิบห้า เลยไม่ใช่แค่ฤดูกาลที่เราเปลี่ยนชื่อแชมป์โลกในประวัติศาสตร์ แต่มันคือปีที่เราได้เห็นมนุษย์คนหนึ่งเติบโตต่อหน้าต่อตา จากเด็กขี้เล่น กลายเป็นแชมป์โลกที่ทั้งกริดยอมรับ และตรงนี้แหละที่ทำให้แชมป์โลกของ Norris ไม่ได้เป็นแค่สถิติ แต่เป็นเรื่องราวที่คนจะเล่าต่อกันไปอีกนาน เพื่อนๆ คิดยังไงกับฤดูกาลนี้บ้างครับ รู้สึกยังไงตอนเห็น Norris กลายเป็นแชมป์โลก ดีใจกับเขาไหม หรือยังแอบเชียร์แม็กซ์อยู่ในใจลึกๆ วันนี้ขอฝากแฟน F1 ไว้เท่านี้ นี่คือเรื่องราวของค่ำคืนหนึ่งที่ Yas Marina คืนที่โลกได้แชมป์โลกคนใหม่ และชื่อของเขาคือ Lando Norris ขอบคุณที่ฟังจนจบครับผม แล้วเจอกันฤดูกาลหน้ากับ F1 สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับ